สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์คันนี้ค่ะ Forza 300 คันนี้เป็นลูกค้าเก่าตั้งแต่สมัยมาติดไฟโลโก้ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัว 4 in 1 50 วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์พร้อมเดินระบบ พร้อมเดินสายไฟ เก็บงานใหม่หรืองานจากงานร้านอื่น แล้วก็มาติดไฟร้านขวัญนะคะสปอตไลท์ของ 300 จะ 50 วัตต์จะติดตั้งอยู่ตำแหน่งนี้นะคะของร้านขวัญ นะคะนี่เดี๋ยวเราให้เทียบให้ดูเนาะ ว่าไฟสปอตไลท์ของเราเป็นยังไง อันนี้คือไฟสปอตไลท์ของร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะสามลำแสงในหลอดเดียวค่ะ สีขาวสีเหลืองครึ่งขาวครึ่งเหลืองสามารถพาร์คไฟสูงได้นะคะ อันนั้นคือไฟอะไรเหรอ ไฟตาแมวของร้านอื่นเขา อย่าดังไปนะ <laughs> อย่าดังไปเรามาแก้งานร้านอื่นเขาอย่าดังไป โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้นะคะ ขอให้คิดถึงร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เป็นร้านแรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ